สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะ สองยามครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะ กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับ กดส่งสติกเกอร์ส่งอะไรมาก็ได้นะครับ ที่ง่าย ๆนะครับ มันจะเชื่อมกัน มันจะเชื่อมกันอาจารย์ก็จะตอบกลับไป แล้วมันก็จะรู้จักทางไปหากันและกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ YouTube เขาเก่งนะ เก่งมากๆเลย แนวทางเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มใช่ไหม หรืออะไรนี่แหละประมาณนี้ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่จะมาฝากทุกๆท่านนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ก็เข้านะ เดินดี แต่ถ้าวันไหนย่องแห้งนี่สิระวังเลยนะ วันไหนย่องเพิ่นยกยอปอปั้นเพิ่นเพิ่นสิให้ระมัดระวังด้วย <laughs> ไม่ย่องก็แล้วกันเนาะ ธรรมดาธรรมดาดีกว่าเนาะ ไปไปตามนั้น วันที่สิบสี่นะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวโจนส์ ยู วี ไอ พี นะครับ เด่นอ่า ออกออกสองยามครึ่งนะออกสองยามครึ่งนะครับ อืมนี้ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ ชุดวินนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งใครจะใส่สองก็ได้นะครับอืม กันไว้เอ้ยใครจะใส่ศูนย์ก็ได้นะ กันไว้นะครับอืมแต่นะ บางทีมันอาจจะนั้นนะครับมันจะอาจจะเป๋ อ่าประมาณนี้นะครับ อืมมาใกล้ๆหน่อย อืมตามนี้ ศูนย์หนึ่งสอง เน้นที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะครับใครชอบก็จัดไป หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง จดเอานะครับจดเอานะ อันนี้ตัวรองนะครับ อันนี้ชุดวินนะครับอืมจัดไปนะครับสำหรับสายรูดก็รูดที่หนึ่งนะครับเป็นหลักนะ หนึ่งกับศูนย์นะครับ ส่วนสองพิจารณาดูนะครับ สายรูดสายรูดจะได้กินบ่อย เพราะสายเจาะนี่มักจะหลุดบ่อยอืม ประมาณนี้ให้ทางนี้มาออกทางนี้อืม มาออกตัวที่ไม่ลงอ่ะ หนึ่งสี่นี่ มันจะหนึ่งเก้าตรงข้ามกัน หนึ่งห้าก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดก็หนึ่งสองหนึ่งแปดก็หนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ย ตรงตรงที่ไม่ได้ลงประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่นะครับ พบกันใหม่ครับขอให้เฮงๆดวงดีทุกๆคนนะดวงดีแล้วก็ดวงสมพงษ์กันผู้ให้ผู้รับมันก็จะเกิดปาฏิหาริย์เงินไหลเข้ามาหา เราหาครอบครัวเราตอนเช้าๆดูตื่นขึ้นมาก็สดชื่นสดชื่นนะครับเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ดีหมดนะออขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เช้านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ